ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมเหมือนเดิมกับเกม Inazuma Eleven Go Striker 2013 นะครับ 2013 นะครับ <coughs> โอเค หลังจากที่ห่างหายกันไปนานจาก EP ที่ 4 EP ที่ 4 นะครับ ก็ เพราะว่ามันมีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับ ก็ มันรู้สึกจะแหลกในช่วง EP ที่ 5 เนี่ยนะครับ ที่ผมถ่ายอยู่นะครับ แป๊บไปแล้ว อ่ะ ผมจำไม่ได้ว่า EP ที่ 5 หรือ EP อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตอนนี้ตอน EP ที่ 4 แล้วค้างอยู่ที่นี่ใช่ปะใช่ EP ที่ 4 ปะ ไม่รู้นะครับผมก็จำ EP ไม่ได้นะครับ แล้วก็มาเล่นกับ <coughs> ไอ้มินิเกมกับมินิเกมก่อนเลยครับ อันนี้มันให้เตะบอลนะครับ เตะบอลให้ชนต้นไม้ครับ เราให้บอลมาครับ เฮ้ย นี่เราโดมก่อนครับ อีกครั้งครับ เฮ้ยยะ ฮึ เราแย่งมันครั้งครับ อย่าให้มันได้ครับ อย่าให้มันได้ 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 อย่าให้มันได้ไหนเงือบเงือบ เราจะมาลองเล่นดูนะครับ ที่ห่างหายไปนานผมก็บอกไปแล้วนะครับ ว่ามัน เกิด ปรากฏการณ์แหลกนิดหน่อยนะครับ แล้วมันก็เด้งเลย ผมก็เลย งงกับมันนะครับ อันนี้ก็จะมาลองเล่นดูอีกที ห่างหายไปนานที่ ลองกลับมาเล่นใหม่อีกทีเนี่ย ก็เพราะว่า <coughs> เอ้ยอะ ก็เพราะว่าเนี่ย พอผมลองไปดูใน Account Channel ของผม Export God อีกทีอ่ะ มัน อยู่ดีวิว Inazuma มันก็เพิ่มขึ้นนะครับ มันก็เพิ่ม คือวิว Inazuma มันได้ดีครับ มันดีครับ ผมก็เลยลองมาถ่าย EP 5 กันดูครับ หลังจากที่ทุกคนรอคอยมานานผมก็ถ่ายให้แล้วครับ <laughs> ดูมันศูนย์ มันยังไม่ได้เตะสักรอบ เอ้ย ไม่ให้หรอก อย่านะ ฉันให้คะแนนแกแค่สูงเนี่ยแหละ โอ้โห กระโดดโคตรสูง บอกตรง สี่ อย่าให้มันได้สักลูก สาม ไม่ งานข่าว โอ้โห โอ้กำลังจะหมดเวลาแล้ว ซูโตโย แน่ โอเค เราก็จะไปแข่งกับทีมนะครับอ๋อ yes เย้ แป๊บนึงครับผมขอคัดคลิปก่อนนะครับ โอเคครับก็กลับมาใหม่ครับ เมื่อกี้ประสบปัญหาไฟล์เต็มนะครับ ได้สี่ของเต็มนะครับ เราก็ต้องไปแข่งกับไอ้นี่ก่อนครับแข่งกับทีมนี้ครับ ตื่นตื่นตื่น คันซิสไนเก เย่ จำชื่อทีมไม่ได้เหมือนกันครับผมก็เรียกไปงานนะครับ เปลี่ยนท่าอะไรก่อนนะครับ สาไม่เกี่ยวชื่อไม่ได้ อะไรของมันก็ไม่รู้มันก็ไม่รู้อ่ะ <coughs> โอเคเว็บ3เราจะมาลองถ่ายกันดูครับว่ามันจะ มีแหลกอะไรไหม นะ โอเค ไม่ใช่สิมีเด้งไหมเอ้ยเปลี่ยนทำไมเนี่ย แค่นี้นะ let's go let's go boy ตึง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  ตึงตึง ใช้ไก่ซะอ้าว ขอเริ่มมาเสียงติดบั๊กนะครับ ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับใน EP ที่ 5ถ้าเกิดมันมีเสียงติดบั๊กหรืออะไรเกิดขึ้นมานะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยครับ เพราะว่ามันทุกคนเป็นครับทุกคนเป็นครับ เสียงติดบั๊กเนี่ยทุกคนเป็นครับ ไอ้ที่เสียงมันซ่าๆไฟฟ้าช็อตมันโอ้โห มันไฟฟ้าช็อตนะครับที่มัน นิชิกิโด ไปโอ้ย yes อ้าวอ้าว งาเท้าครับ มันโอ้โหทำไมมันรู้สึกแหลกๆจังอะ ซึรุงี้ฉันบอกส่งให้ซึรุงี้เชด เห็นมาดีมาก โอ้แล้วยิงทำไมยิงทำไม เสียบหน่อยอย่านะ ซึรุงี้จะได้ยิงสักลูกไหม เอาลง กดผิด ช่างนะให้กัปตันยิงแล้ว โอ้กองหลังแน่นหนาจริงครับ มาโกเก่งมาจากไหนฮะโกเก่งมาจากไหน โอ้แหลกว่ะ โคโลทิสโม เฮ้ยมันดีเลย์จัดอะ อะไรนะ เฮ้ย ดูสแมช ดิวสแมชนะครับ โหดจัดอะ โหดจัดอะ นิชิกินิชิกิ อย่าแย่งนิชิกิ ไม่เอา อย่านะเฮ้ย เฮ้ย นิชิกิมาครับ วิ่งเข้าไปอย่าหยุดมา ฮาเซฮาเซโอเต็งไรโอ้โท ฟิว อะไรนะอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ซิงดิวสมัชเฮ้ยอันนี้ V2 นะครับดิวสมัชก็เอือก เรียบร้อย 1-0 ครับ แน่ ไปเดี๋ยว 1-0 แล้ว ฮ่าฮ่าคิมาตาเซโอ เสียหายไครัส น่าเสียดายน่าผิดหวังจริงๆนะ กับทีมเจ้าเนี่ย ขอไปก่อนละสุงี้เอาไป ขอบใจเอ้าไม่ฉันหายพร้อมแล้ว นายนั่นแหละเอาไปเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย shit โอ้กะช้าทัน อะไรนะ ดูเลยว่าไงนะ ไม่ให้ไปหรอก คิราโฮเอรุ แอล แล้วอยู่ดีมันรู้สึกลื่นเฉยเลย พอใช้ท่านี้ไม่ลื่นเลย ใส่ไปเดินหน่อยไหม เฮ้ย สายไว้ด่าวีเจล เนี่ย กินเลย อีกแล้วเงินเหรอฮอตซูวาร์โฮเปียก เนี่ยทีพีเหลือ6อะเอ้ยเหลือเท่าไหร่วะเลข2บัง เย่2-0นะครับ ขี่มาตาเซ เศร้าเศร้าแท้เลย เศร้าแท้อ้าวเหนื่อย เฮ้ยอีกระสู้ อีกระสู้อีกระสู้นี่มีคนไหนพร้อมเทนมะยังไม่ได้ยิง บอกส่งให้เทนมานี่ เอ้ยแล้วเปิด งานเข้าโมโหหาแล้ว ทุกอย่างจะหนักขึ้น อีกเซอร์ เป็นไงเจออีกเซอร์หน่อย เอ้ย ยิงทำไม กัปตันเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่า มาอยากเจอโอลิมปัส ยิมาด่า นี่ไม่เคยเจอโอลิมปัส โอลิมปัสฮาร์โมนี อะไรกันเนี่ย ซึรุงิถึงตานายเฮ้ย โอเค โอเคใช้ได้อยู่ เอาไป นาโกเหนื่อยครับโอ้ที่จริงแล้วไม่ต้องถึงกับเวล3ก็ได้เฮ้ย เดวิบาส เตะ รับมือเปล่าชัวร์ ครับโกก็โอ้ นายนี่อ่อนจริง สั้นเด่นยาไหนกา ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ขอเฮ้ยอย่าเด้งเฮ้ยคลิปเนี้ยขอร้อง ขอร้อง ถ้าไม่เด้งนี่ เป็นบุญคุณแก่กันมากอย่า ไอ้ซักเอ้ย โอ้โหแหลก ยูเซนเดรุ ปิ้ว มาจากนอกอวกาศเลยครับส่งมาจากแดนไกลครับ เฮ้ยไม่มีกันเลยเหรอเอาเวล2กลับไป โถไม่ดื้อ แต่แกนสบิ กายา นี่คนเขาโหดจริงเอ้ยไม่ใช่โกแล้วโหดจริง อ้าว กำ ฉันไม่ยอมให้แกไปหนีไปได้หรอก เดคิมิสโต ถ้าทำแหลกครับ เอาแหลก อ๋อ อ๋อนะเสียงหายแล้วมันยังโหท่าที่แหลกเหลือเกินแหลกจนไม่รู้จะเอ้า แหลกเราจะนุ่นพี่คิโนะ อะไรนะเห็นมาพูดนะ ส่งบอลให้ฉันเถอะฉันอยากได้บอล เอาไปจัดให้ เนี่ยเราได้บอลของแก บางงานแล้ว บางงานแล้วอุ้ยทำไม อ้าวงานเข้าแหลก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 เฉยสไปเดอร์ เฮ้ยมันทำไมมันแหลกอ่ะ มันแหลกมันจบครึ่งแรกแล้ว โอ้ยเลิก ทำ เอ้ยทำไมมันแหลก อย่าแหลกดิเฮ้ย หายแหลกสักทีมากัปตันได้ยิงแล้วอย่าไอ้บ้านี่นี่เนี่ยไม่โดนหรอก เอ้ยทำไมมันแหลกอ่ะอย่าเพิ่งแหลกดิเฮ้ย speed ตกแล้วไง โอ้ย speed จะตก เฮ้ย มันต้องมีเรื่องกันหน่อยครับ เฝ้า ฮะท่านี้กันเหรอ เอาโหเข้าแน่นอน 4-0แล้วโอ้ยยา ยา
エリア学園のキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าอินาซึมะมันวิวดีนะคือคนมันก็ชอบดูกันนะครับ แถมมีคนกดไลค์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณ คนที่กดไลค์ให้ผม <coughs> ให้ผมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณอย่างทางการครับเอากำ จะแหลกไปไหนเนี่ย อ้าวกำแพ้เลย ฮะ เคอร์เซนสตีมน้ำแข็งครับ เป่ง อย่านะเทนมาอย่านะไม่ทำไมแกเล่นส่งต่อเนื่องแบบนี้เหรอไม่ดีนะ นี่ไม่เคยเจอ Hunter Neck Hunter Neck โต Hunter Neck ครับ เดี๋ยวเวลาของไฟฟิตคนนี้อีกแล้วอ๋อ หรอก เดี๋ยวลองไฟฟิตคนนี้อีกแล้วแล้วไป ทำอะไรไม่ได้หรอกไอมากัสเซโด มา ไฟ ฟิจู อีกแล้วเหรอเฮ้ยอ้าวรับมือเปล่าครับอ้าว
これは圧倒的だ。
เฮ้
決まったね。
เสียง อะไรอ่ะมันคือเสียงอะไร ฟินเฉย ฟินแป๊บอ่ะฟินแป๊บอ่ะ what the นิชิกิเตะไปแล้วอะไรอ่ะ เอา อะไรอีกโอ้โหบอกอีกเว้ยอีกเว้ยอีกเว้ย ไม่ใช่ละ เห็นว่าส่งให้ไฟฟีถุยเขาไม่ได้ชื่องั้นเทมาได้ยิงแล้วมักวิ่งมักวิ่งโอ้ shit เฮ้ยนี่ตัดบอลทันครับ เราคือชายตัดบอล นี่เนี่ย มา จะพวกไร้ค่าเนี่ยไร้ที่ติจริงๆ มาก่อนหมดครึ่งแรกขอเถอะมาอีมาด่า เฮ้ย สั่งไว้ด่ารีเจล ซึ่งอันนี้ก็จะได้ใกล้จะได้ร่างอวตารนะครับ อีกแล้วเหรอ เฮ้ยท่าเดิมครับโอ้โหแปลก โกที่ซึ่งไร้ความรับผิดชอบ 60ละ ทำได้ไงเนี่ย60ครับโค้ดไฟนั้นทึ่งครับ60มันไปไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น อะไรเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะ นี่เสียบสามทิศทางไงล่ะเงือบ ส่วนนี้ต่ออีกสักลูกก็ได้ อาจจะไม่ว่ากันก็เอ้ยเสียงอย่าติดบั๊กเฮ้ย อย่าขอร้องขอร้อง รอให้มัน5 6 7โอเค เวลาใกล้จะหมดแล้วครับครึ่งแรกครับเฮ้ยเจ๋ไปป่าสุโอ้ เรายังไม่ได้โชว์ท่าของซูริเงไอเดซอสอ่ะ เราไปโชว์ท่าดิวิเบิร์สเยอะเฮ้ย โอ้โหดิวสแมชวีทู เข้าแน่นอนแปลก70นะครับ เอาเข้าไป
この程度か。
โคโนเตรุกะ อ่ะ มีเสียงอีกแล้วมันมีเสียงเฮ้ออีกแล้ว ส่งเลยดิเพ่ พี่อย่าช้า เอ้ยไม่ใช่ดิเขี่ยดิพี่ โอ้ไม่ใช่เผลอไปกด ทำไมได้บ้างเนี่ยส่งมักวินไปกลางสนามเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว <coughs> หมักฮาวิงแดด เจ๋ กลางสนามครับมักวินครับ เออเชนไปอีก ดูสิจะเข้าไหม โคโลทิซิโม ฟึ่ง ไปอะกลางสนามไป อีกแล้วเหรอเฮ้ย ผมไม่เข้าแน่นอนนะ ดิถ้าเข้านี่ มันก็ต้องไม่เข้าอยู่แล้วครับ หมดครึ่งแรกยังเนี่ย ยังไม่หมดเหรอ ยังไม่ แล้วก็เดินเล่นไหมครับ แล้วก็ยิงไปตรงนี้ ไป ถล่มยิงถล่มยิงโอ้ไก่ถล่มยิงซะหน่อย โอ้นี่ครับล้ำหน้า <laughs> 7-0ครับก็เป็นอะไรที่ เยี่ยมยอดอ่ะมันเยี่ยมยอดอ่ะ อะไรตรงหน้าเนี่ย เอามาปรับ formation เอ้ยไม่ใช่ formation ปรับลูกทีมมัน เอานี่ไปเป็นโกซะ เอานี่ออกมาสลับกับนี่ เอาคาริยะเอามาเอา ที่จริงนี่มันอยู่กองหน้าใช่ปะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไอเนี่ยก็อยู่กองกลาง อันนี้ไปสลับกับไฟฟิตไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สลับดีกว่าอันนี้สลับไฟฟิต เอาไป แค่นั้น ตึ๊ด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 โก้ครึ่งหลัง มาครับมีการสลับตัวนิดหน่อยครับสลับโกกับ อะไรวะ กองกลางครับ
さあ後半戦始まりました。
ครับครึ่งหลังครับเปิดนะครับ ตื่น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  เปิดอ่ะโอ้โหมาถึงจะยิงเลยเหรอพี่พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้พี่ โอ้ ยูเซน บูเดโด เปรม โอ้โห ระเบิดไปทั้งอากาศเลยหนูเอางานเข้าไอ้หนู เวลา3เลยหนูไอ้หนูเก่งแล้วอีกิโซ วิงวิงยูเกนซา โอ้ยแหลกฮันโด แหลกทำไม ปับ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  แย่ ไอ้หนูเราโหดนะครับ You spin me right round right round baby right round นะเปิดโหมดโหดแบบอ้าวเฮ้ย
暑苦しいな。
อะสึกุชิมะคุราเด เอ้ากำเฮ้ยเสียบอะทำการสปริงเด้งออกมาเฮ้ยเสียบทำการสปริงเด้งออกมา ไม่สปริงเด้งหรอก เว้ยล่ะเงิบเงิบกันทั้งสนาม จากเสียงเพลงตึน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 เนี่ยแปลก นะครับเลี้ยงมาจากแดนไกลครับปึก ไปหมดครับยิงตั้งแต่ตรงนี้แหละ ฮ่าฮ่านิชิลูกที่สองนะเด้งไรโอ้โช ฟิว ไปแล้ว ดาบบรรพบุรุษครับ อะไรนะเฮ้ย ดิวสแมช ไม่ใช่ดิวสแมช V2 อันนี้แค่ดิวสแมชดิวสแมช ดิวสแมช V1 ครับทุยอะไรอ่ะมันใช่เนี่ย80ครับ โอเคอ่ะ เรานี่เมจริงเนี่ย เสียหายเสียดัส โอ้อะไรมันโอ้โห10-0เหอะ แมชนี้ขอ10-0พี่ขอร้องอ้าว เทนมา เทนมาแล้วก็เอ้า นี่ต้อง โอ้โหไอ้นี่ไม่ท่ายิงเหรอไม่นะไม่ no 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 เลี้ยงออกเลย <laughs> โง่เองนะไอ้หนุ่ม ฟุบ ไม่ ไป ไป สึ เฮก ไม่ยอมไม่ยอม ติสวอล แอโทลันติสวอลตึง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  อาเดอร์ crap พอมันร้องออกมาว่า oh crap oh crap เอ้ยอย่า โชว์ท่าหน่อยโชว์ท่าจะโชว์ท่าอะไรล่ะมาอะไรล่ะ เอ้ย เอาบอลไปเถอะ บอกจะโชว์ท่า อะไรอ่ะ จะมีเหลืองกันก็ไม่บอก จะโชว์ท่าสลึงนี้ทำไมนิสัยกันเป็นแบบนี้ บอกจะอย่า
一方的な試合になってきました。
ไปโชว์ท่าเดซอสเฮ้ย เดสรุ จ้า อะไรนะ ผ่านข้าวไปไม่ได้หรอก ดิสเมสเตอร์โหถ้าเข้านี่ อะไรอ่ะแค่โชว์ท่าแค่โชว์ท่า ทำไมโชว์ท่านี่เข้าไปแล้ว จริงไหมครับ คุณเป้ ไอ้นี่ไม่ใช่จริงเหรอ ไม่เป็นไรแต่ท่าเลี้ยงนี่โหดอิซ่า เฮ้ยมันแหลกอะไรเนี่ย นี่ครับท่าประสานนะครับฟึบฟึบฟึบสวิงรูทเนียมครอส แปรม โอ้ปรากฏการณ์แหลกขั้นยิ่งยอดขั้นยอดยิ่ง นี่ครับกัปตันทีมแล้วครับ ทำได้ทุกอย่างครับกัปตันทีมครับ โอ้ยมาชิดตะปากกา มันเหนื่อยอยู่ครับพอพันที่พี่มันไป เอาอีกสุอีกสุอย่านะ โอ้ โอ้ อะไรฮะอะไรอะไร เอ้ย อุ้ย ไม่จะฝึกโกใช่เหรอจะฝึกโกเหรอไม่ต้อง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 เลยหยุดเลยหยุดเลย งานเข้า ฟิงหาโอสตรา คือเรเก ฟิว ไปกับเกณฑ์ไกลครับเวล3เดิมครับเพราะโกเราโหดครับ นี่คือโซ รูเกนซา ฮันโด ฮันโดคือแฮนรูเกนซารูเกนแฮนรูเกนซาแฮน คนมันก็ไม่ ครับโก you spin me right round right round baby right round เอ้ย เอ้ย สุดโยสุดโยshit เฮ้ยรอฮันเตอร์เน็กมาฮันเตอร์เน็กฮันเตอร์เน็กเลยฮันเตอร์เน็ก ฮันเตอร์เน็กโต เปียว มันต้องฮันเตอร์สปริงนะ <laughs> เฮ้ยฉันไม่ยอมหรอกคารยะไม่ ยิว ไม่ยอมหรอกแอนติสวอลอีก เฮ้ย แอโทแอนติสวอลตึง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  อาเดอ เปีย เปียเปียอะไรคือเปีย ฉันมาแล้ว ฉันพร้อมปฏิบัติการเสมอ แกอยากชิม มีนะกามาเตะ กามาเตะ เอออย่าขอร้องขอร้องขอร้องอย่า นี่ครับอิมาดาฮึดอยู่ที่90ไม่ได้ต้อง10 0สายนวยน่ะวีเจล แฟ่ อะไรนะ โอ้ยแหลก เฮ้ย วิสมัชดอ แหวกเฮ้ย รับได้มัน โหดจัดอะ โหดเอาโห เทนมะ ต่อหน้าต่อตานายวุฒิได้อย่างไรอ๋อ อะไรวะ ยัง เฮ้ยซึ่งนี้นายยังพอมีหวังนะ พอแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้ยโอ้ยไปทางนู้นไปทางนู้น ซึ่งนี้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 เสือ เข้มเหรอแกเข้มเหรอ ซื้อเด้เฮ้ย เดวิบาสุฉันมาแก้แค้นอีกครั้งแล้วนะแต่ ตัวปิวนะถุยอะไรล่ะ อีกแล้วเหรอ ยูสมิชมิดวีเตอร์ แอก กักสุแล้ว19 19 19 19เร็วๆเทนมาเทนมาเทนมาสันเนนรายาราไนกาเร็ว เป็นอะไรวะเนี่ย เคลียร์ดิเฮ้ยพี่เคลียร์ เราทำทีสุดท้าย นิชิกิ ส่งอาปาตากา อ้าว เฮ้ยส่งกลับหลังบอกให้กลับหลังนิชิกิขอบใจจะขอยิงบ้างนะ หลังจากที่ฉันไม่ได้ยิงมานานไม่ได้ยิงอะไรล่ะโอ้ ครึ่งแรกก็ปาไปแล้วยิงไปทั้งสองลูกนะ ไม่สนน่ะก็ฉันจะยิงเอ้ย fuck เฮ้ยสปริงเด้งเอก อะไรกันเนี่ย มันจะเปิดโบโทนมันเปิดอะไรตอนนี้เฮ้ยสปริงเด้ง น่าขำมากเหรอ Thank you mister นี่มัน บิช นี่มัน อะไรเนี่ยทำไมมัน รู้สึกดีเลย์จัง โอ้ไม่มีใครพร้อมอ่ะเสียดายจัง มี ก็ฉันนี่ไง กัปตัน มีนะ กัมมัตเต ครับโลงครับโลงครับเราทำการยิงครับ ยิงออกไปอีกโซ กัปตัน ลูกที่10หาไม่ได้ โคลิทิสโม แล้วโคลิทิสโมจะต้องมีผล อีกแล้วเหรอดิวสแค่ดิวสแมชแค่ดิวสแมชเข้าไม่ ไกลละไป จะต้องการที่เราพยายามถึงนี้มันต้องไม่สูญเปล่าสิ มันต้องไม่สูญเปล่า ใครพร้อมบ้างบอกมา ฉันพร้อมส่งให้เอ้ย เอ๊ะโอ้ยไม่ไหวแล้ว เฮ้ยไซเวเดอร์เฮ้ยเราจะมาอยู่ที่990เหมือนครั้งนั้นไม่ได้ Shit What the heck
両者ともに気力を振り絞った接戦でした。実況は角間啓太でお送りしました。
แต่ก็ดีใจครับ part นี้ถ่ายไม่เด้งจริงๆด้วยนะครับ ก็ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับนะครับ ก็กดไลค์ด้วยนะครับ เก็ตอะไรวะ เฮ้ยเก็ตล่างอวตารเหรอใช่เหรอใช่เหรอ ไม่ใช่ เก็ตอะไรไม่รู้ครับน้องไม่เก็ตของมันนะครับ แล้วก็โอเคก็จบคลิป EP ที่5เอ้ย EP ที่6เอ้ย EP ที่4เอ้ย EP ไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวน่าจะ EP ที่5มั้ง ถ้าผมบอก EP ผิดก็ <laughs> ขอโทษด้วยครับเย้เบเบ้ เฮ้ยมันมีเหรอ อ่าฮะ อ่าฮะมันยังไม่จบแบบนี้อีก มันยังไม่ยอมจบครับเรามารับของก่อนเถอะ หมุนหมุนหมุนปุ๊บ ได้อะไรวะ หัวใจผมก็ไม่รู้จะไปทำอะไรครับอันนี้ช่องเล่นเกมครับเลยอยากเล่นครับ ลองเดินมีครับวันนี้ไม่มีอะไรทำครับไม่มีอะไรทำครับ โอ้โหเจอนี่ครับมีทีมไม่แข่งต่อครับ แต่เรายังไม่แข่งนะครับ เราต้องวนแบบนี้ครับวนอันนี้ก็ ไม่ โอ้ต้องวนไปอย่างนี้โอ้โหแบบแรกอย่างนานครับ ขอจบคลิป EP ที่5เพียง EP ที่6เอ้ย EP ที่5 EP ไหนก็ไม่รู้นะครับนั่นก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ